และนี่เกมที่ผมติดที่สุดในช่วงเวลานี้ ซึ่งดูจากพื้นหลังแล้วเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเดาได้แล้วว่ามันคือเกมอะไร ผมติดเกมนี้เพราะอะไร ไปดู
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Plants vs Brainrot Grow a Garden Steal a Brainrot เก้าสิบเก้า คืนปิโอซูฟิตเธอมีบริการ gift game pass map ต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเรามาอยู่กันในเกม Plants vs Brainrot นั่นเองนะครับอ่าซึ่งผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเล่นกันหมดแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะแทบทุกคนเลยนะที่เข้ามาได้ลองเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยก็คือ Plants vs Brainrot นั่นแหละครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมีข่าวลือนะครับว่าอ่าเป็นเกมของเจนเดลนั่นเอง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกมของเขาจริงๆไหมเนี่ยเพราะว่าอ่าหน้าเข้าเกมเนี่ยเขาไม่ได้เขียนนะว่าเป็นทีมงานของเจนเดลตรงๆนะครับนี่โยเกิร์ตสตูดิโอนะครับผมอ่าแต่ก็คือแบบมีหลายคนบอกนะครับเป็นทั้งยูทูบเบอร์ทั้งอะไรต่างๆนะครับก็บอกว่าเป็นเกมของเจนเดลนั่นเองนะครับผมซึ่งก็คิดว่าอาจจะใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับพืชนะครับแล้วก็มีการเกี่ยวกับ brainrot ด้วยนะครับก็คือแบบเอาพืชเนี่ยมาต่อสู้กับ brainrot นั่นเองนะครับซึ่งเหมือนกับตอนที่มี beef กับทางแซมมี่เลยนะครับผมที่เป็นเกมของ Steal a Brainrot ใช่ไหมแต่ว่านี้เนี่ยเป็น Grow a Garden เหมือนเอา Grow a Garden เนี่ยมาตีกับ Steal a Brainrot เนี่ยผมประมาณนั้นเลยก็จะออกมาเป็นเกมนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือ Plants vs Brainrot นั่นเอง ก็สำหรับใครที่เคยเล่นเกม Plants vs Zombies นะครับตอนเด็กๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นกันหมดนั่นแหละครับสำหรับ Plants vs Zombies เนี่ยอารมณ์เนี่ยมันจะเหมือนกับเกมนี้เลยไม่สิต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนกับ Plants vs Zombies เลยนะครับก็จะเป็นการวางพืชเนี่ยนะครับจะเป็นพืชที่มี damage ทำลายต่างๆนะครับเพื่อตีกับ brainrot นั่นเองนะครับซึ่ง brainrot เนี่ยจะมีเลือดต่างๆนะครับแต่ละตัวเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมี tier ที่แตกต่างกันไปเช่นกันเนี่ยอันนี้ผมให้ดูนะครับจะมีตั้งแต่ระดับ rare ถึง limited เลยนะซึ่งจะมี rare epic legendary mythic godly secret และ limited นั่นเอง แล้วก็สำหรับเกมนี้เนี่ยเราจะมีระบบ mutation ด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง mutation เนี่ยก็เหมือนกับ Grow a Garden เลยนะครับที่เวลาเนี่ยมีอีเวนต์อะไรต่างๆ หรือว่าค่า luck สูงๆนะครับค่า luck ก็คือค่าความโชคดีนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีโอกาสที่ตัวที่ออกมาเนี่ยจะเป็น gold หรือ rainbow นั่นเองนะครับซึ่งมันก็ทำให้เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยมีการทำเงินที่แพงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวอุ้ยบอสมานี่ครับนี่บอสมาโอ้เลือดสี่แสนห้านะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับชิวๆนะครับเพราะพืชผมเนี่ยโหดมากๆนะครับอ่ะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้นะว่าพืชตัวนี้เนี่ยหน้าตามันคุ้นมากๆเลยนะหลายคนน่าจะเคยเห็นนะครับมันคือตัว dupe นั่นแหละครับผมซึ่งถามว่าเอ้ยพี่เล่นตัว dupe ทำไมพี่ไม่กลัวโดนแบนหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยช่วงอัปเดตที่ผ่านมาเนี่ยครับผมตัว dupe เนี่ยค่อนข้างที่จะระบาดนะครับผมระดับหนึ่งเลยเนี่ยครับผมตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นตัวที่แบบอ่าเอามาใช้เล่นได้ปกตินะครับผมเออเขาเอามาขายผมก็ลองดูเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันจะโดน แบนไหมจะโดนอะไรไหมเดี๋ยวผมก็คือคือลองเลยแหละนะครับผมก็ลองก่อนอันนึงใช่ไหมพอมาวางปุ๊บเอ้ยมันใช้ได้จริงแล้วก็มันแบบว่าอ่ามันไม่ได้โดนอะไรนะผมยังไม่ได้โดนอะไรเลยนะตอนนี้คือผ่านมาหนึ่งอัปเดตแล้วด้วยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับตอนนี้มันเหมือนจะไม่สามารถทำได้แล้วก็ไม่มีมาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่าคนที่แบบมีตั้งแต่ก่อนอัปเดตเลยอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะยังติดอยู่ใน ไอ ดี คุณอยู่นั่นเองนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเทรดได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้เลยนะครับว่ามันสามารถเทรดได้หรือเปล่านะตอนนี้นะเพราะว่าเขาได้แก้เรื่องการ dupe แล้วนะครับแต่ว่าคือมันยังใช้ได้ปกติผมก็คืองงเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาไม่แก้แบบเอออาจจะแบนเนี่ยผมว่าแบนเนี่ยอาจจะโหดร้ายเกินนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นตัว dupe หรืออะไรเงี้ยที่รับมานะครับผมเห็นยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยก็บอกว่าระวังโดนแบนระวังโดนแบนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้บอกว่ายังยังไม่โดนนะเออแต่ว่าก็คงจะเทรดไม่ได้แล้วแหละนะครับสำหรับนี้แต่ว่ามันก็จะใช้ได้ปกติเนี่ยผมก็เลยเออคือถ้าเกิดว่าอยากให้เขาเออถ้าเกิดอยากให้แบบไม่มีการใช้ตัว dupe หรือว่าอะไรจริงๆก็คือดึงคืนไปเลยก็ได้นะครับแบบลบตัวตัว dupe หรือว่า reset ตัวละครเราก็ก็ได้นะครับแต่ว่านั่นแหละ เขาก็ไม่ได้เอากลับไปนะแต่ว่าเหมือนจะลด damage เนี่ยครับผมของหลายๆพืชเลยนะทำให้ตัว dupe เนี่ยไม่ได้โกงมากๆเท่าที่ควรนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย damage มันแปดแสนเลยนะครับแต่ตอนนี้เหลือสี่แสนคือมันก็ลดลงมาแหละเนี่ยมันก็คือ nerf แหละครับแต่ว่ามันก็ยังโกงมากๆอยู่ดีนะสำหรับตัว dupe ผมก็เออจริงๆเนี่ยผมก็มีพวก plant ที่แบบดีๆอยู่นะครับแต่ว่าเออนั่นแหละเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันยังใช้ได้ไงตัว dupe <laughs> คือก็ถามว่าสนับสนุนไหมก็คงไม่สนับสนุนหรอกครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับคือมันใช้ได้ผมก็ขออนุญาตใช้ต่อไปละกันเพราะแม่งโกงจริงเนี่ยครับต้องยอมรับเลยว่า damage มันเวอร์มากนะครับวางตัวเดียวเนี่ยนี่ครับผมวางแต่ แถวละตัว <laughs> นี่ครับจบเลยเนี่ยผมแถวละตัวแค่นั้นเลยนะครับนั่นแหละเออก็แต่ว่ามันก็คงหาใหม่ไม่ได้แล้วแหละครับก็ถ้าไม่อยากให้ใช้แล้วก็คือดึงไปเลยก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เอาไปไหนก็ขออนุญาตใช้ต่อละกัน <laughs> เพราะมันโกงจริงๆครับผมอ่ะเรามาต่อกันดีกว่านะครับเรื่องของการเล่นอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับเกมนี้เนี่ยมันก็คือ Plants vs Zombies อะไรครับแต่ว่าเป็นตัว Brainrot นะมีตัว Brainrot เดินออกมาแล้วก็มีพืชเนี่ยคอยยิงนะครับซึ่งหลักการของการซื้อ plant มาเนี่ยมันจะเหมือนกับ Grow a Garden เลยนะที่เราจะรอเวลานะครับ New Seed นะครับ restock ใหม่นั่นเองนะครับทุกๆห้านาทีนะครับผมเหมือนกับ Grow a Garden เลยนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมี rarity ที่ต่างกันออกไปนะครับจะมี Rare Epic Legendary Mythic Godly แล้วก็ Secret นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่ง Secret ตอนนี้ก็น่าจะโหดที่สุดแล้วแหละนะครับจะมีเนี่ยพืชที่เข้ามาใหม่นะครับก็บอกเลยว่าพวกตัว Secret เนี่ยก็จะโหดมากๆเลยนะแต่ก็ต้องบอกเลยว่ายังไงก็โหดไม่เท่าตัว dupe อย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ก็คือโหดนั่นแหละครับอืมต่อไปนี้ครับจะมี gear shop นะครับตรงนี้ก็เหมือนกับ Grow a Garden เลยนะครับผมมันก็จะมีแบบว่ากระถางอ่าที่รดน้ำต้นไม้นะครับผมแต่ว่านี้ก็จะมีพวกอาวุธด้วยนะครับอย่าง Frost Grenade อันนี้เวลาเราโยนใส่ Brainrot ที่เดินมาเนี่ยมันจะ stun อะไรอย่างนี้นะครับ Banana Gun ก็ทำว่าทำ damage ใส่ตัว Brainrot ได้ Frost Blower อันนี้ทำให้ Brainrot เนี่ยติด slow แล้วก็ Carrot Launcher เนี่ยทำให้ทำ damage ห้าร้อย damage เลยทีเดียวนะครับประมาณนี้หลักๆเนี่ยก็มีประมาณนี้เลยครับซึ่งเกมเนี่ย หลายคนก็คงคิดเอ้ยพี่เกมมันไม่มีอะไรเลยผมก็ต้องบอกนะตรงนี้เลยว่าแม่งจริงนะผมไม่ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับเกมมันก็แค่วางพืช Brainrot มายิงได้ Brainrot ตัวดีๆมาเอามาฟาร์มปุ๊บได้ตังค์จบนะครับผมเกมมันมี loop อยู่แค่นี้เลยแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมผมติดเกมนี้จังเลยเนี่ยผม มันเหมือนกับ Grow a Garden เลยครับ ตอนผมเล่นเกมนี้แรกๆเนี่ย feel มันเหมือนกันเลยนะครับ เวลาแบบเราได้นั่งรอ เฮ้ย seed ใหม่ รอ seed ใหม่วาง seed ใหม่วางอะไรเงี้ย เคลียร์อ่าซอมบี้อ่าเคลียร์ brainrot ต่างๆ เอามาทำตังค์แล้วก็วน loop ไปอย่างนั้น ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรจริงๆ แต่ก็คือติดอยู่ดีเนี่ยผมอ่านี่ก็คือสภาพหน้าตาของอ่าตัวทำตังค์ผมเลยนะครับ บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยโหดมากๆเลยนะครับ ดูราคาเนี่ยสี่ล้านเกือบสี่ล้านนะครับต่อวินะครับ โอ้โห นี่คือระดับ top top อยู่ แต่ก็คงไม่ใช่ระดับ top เซิร์ฟนะ แต่ก็ top top แบบ อ่าผู้เล่นทั่วไปอยู่นะ เออ ผมก็คือติดพอสมควรเลยแหละนะครับ ตัวที่ดีที่สุดของผมนี่ก็คือเบรดาลาโต้นะครับ เป็นระดับ rainbow นะครับผม limited ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถอ่าเป็นตัวเติมนะครับผม แต่ว่าก็สามารถหาได้ด้วยนะนี่ครับจะอยู่ในมีม Lucky Egg ตรงนี้นะครับที่เป็น limited อันนี้นะครับผม อ่านี่ผมซึ่งแต่ว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยมันจะหาได้จากอ่าไข่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่จะอยู่ในเกียร์นะครับผม นี่นะครับผม rainbow มีมเอบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยโคตรดีนะครับผมบอกเลยว่าอ่าจำเป็นต้องมีมากๆนะครับผมถ้าอยากเก่งไวนะครับผมนี่โอ้โหบอกเลยว่าโหดจริงนะครับอันนี้ไข่นี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเล่นๆหน่อยดีกว่านะครับอันนี้คือไข่ที่ดีที่สุดแล้วนะคิดว่าน่าจะดีที่สุดในเกมนั้นตอนนี้แล้วนะครับสำหรับไข่อันนี้นะขออนุญาตขอตัวเบต้าลอตโต้ได้ไหมไม่ก็ขอตัวไอ้นกคู่อะครับบอกเลยว่าสองตัวนี้เนี่ยโคตรเทพนะครับผมเบต้าลอตโต้นี่ก็คือเทพแล้วแต่ถ้าเกิดว่าผมสุ่มได้นกคู่เนี่ยมันจะเทพกว่าเดิมมากๆเลยโอ้ได้ปลาฉลามเนี่ยเนี่ยนกคู่ตัวตะกี้ครับขอร้องนกคู่โอ้โหเกลือมากเลยว่ะรอบนี้โอ้เกลือจริงว่ะทุกคนเฮ้ยขอร้องนกคู่หรือไม่ก็ไอไอหนูอ่ะโอ้โหเราท้ายมาขอร้องเบด้าก็ได้ไม่เอานกคู่ก็ได้ขอร้องโอ้โหดวงโคตรเกลือโอเคเนี่ยโอกาส เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยถ้ามี rainbow เนี่ยก็คือโคตรแพงเนี่ยผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้วยกันว่าตะกี้ผมสุ่มมาเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับนี่ rainbow เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย เก้าพันหกร้อย หมื่นห้า หมื่นห้า อ่ะก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมแจกให้ก็ได้เนี่ยอุ๊ยตัวนี้ ห้าหมื่นสี่พัน เอาเข้าทีมได้ไหมเนี่ยอ่าโอเคเข้าไปอยู่ในทีมแล้วนะครับตัวที่ต่ำที่สุดของผมเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรแพงนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยถือว่าแพงมากๆเลยนะอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือเหมือนว่ามาบอกเนี่ยว่าเกมนี้เนี่ยผมติดมากแล้วก็ติดเพราะอะไรนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะติดกับเหมือนกับผมเหมือนกันนะครับผมคือต้องเล่าก่อนเลยนะว่าช่วงสอบเนี่ยที่แบบว่าผมอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วคือเกมนี้เนี่ยมันสามารถ เอ เอฟ เค ได้ไงผมเลยเปิดไว้นะครับพอเปิดไว้แล้วแม่งนั่นแหละ <laughs> ทุกห้านาทีผมก็เข้ามาเช็คว่าเออมีพืชอะไรมาใหม่ก็นั่นแหละครับ <laughs> ก็อาจจะโฟกัสหนังสือไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็ก็คือโอเคนะมันไม่ใช่เกมที่แบบว่าเราจะต้องมานั่งเล่นตลอดเนี่ยแค่เราแบบว่า เอ เอฟ เค เฉยๆเนี่ยครับผมซึ่งผมเชื่อว่ามันก็นั่นแหละเกมคนขี้เกียจนะครับผมหลายคนก็คงจะชอบเพราะแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับก็เก่งได้นะครับสำหรับเกมนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมที่ผมติดมากๆในช่วงนี้นั่นเองนะผมสำหรับ Plants vs Brainrots นั่นเองนะ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าก็ติดจริงๆอะไรครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยบอกเลยเนี่ยผมผมสอบเสร็จแล้วนะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะกลับมาตั้งใจทำคลิปแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมี stream บ่อยขึ้นนะครับอาจจะมี stream วันธรรมดาแล้วด้วยนะครับช่วงนี้นะ ก็เลยติดตามกันได้เลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับสามารถมาเล่นด้วยกันได้นะ ซึ่งสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามี Discord Community นะครับผมสามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description และสุดท้ายนะครับผมดีดูเสื้อที่ผมใส่สิครับ สวยไหมล่ะดีนะครับผมบอกเลยนะครับนี่เป็นคอลเลกชันของเสื้อ FOZEN นะครับผมหรือว่าเสื้อของเรานั่นเองนะครับผมก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับตัวละห้า Robux ทุกตัวเลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับเป็นลิงก์กลุ่มนะ เข้าไปได้เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย
มามาท่อนเด็ด <coughs> เฟียแล้วเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันได้คิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักก็พิงหลับและตอนนี้พวกเองทำงานไม่ค่อยว่างนิดนะ